นี่ประเทศอะไร ที่นี่ประเทศ Skibidi ว่าชปากิโม นี่มันเวลาของนกคุมลี โอริโอ กินและซิกมาใหญ่ คืนนั้นทำให้วิ่ง 24 ชั่วโมง เบียวมาหลายวัน เอากูเบียวบัตรตัดคำนกคุมลีไปจีบสาวสวยๆ ด้วยการมีใส่ทีวีมันจะมีแฟนชื่อ Skibidi สรุป Skibidi เป็นเจ้าของประเทศ นกคุมลีจึงร้องว่า
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสมาชิกใหม่ โคตรเสียดายเลย คือมันมีนกตัวหนึ่งอะที่ผมเป็นสมาชิกใหม่อะ มันมีสองตัว แต่อีกตัวหนึ่งอะมันบินหนีออกจากกรง ก็เลยเหลือตัวเดียว เข้าใจไหมเปรต ขอโทษนะครับ ผมไม่มีอะไรเก๋มาก วันนี้เรามาเบบี้เบบี้กัน ผมจะพามาดูเลยนะ ผมไป ผมขอไปเปิดไฟก่อน ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าปลั๊กมันอยู่ไหน เนี่ย อันนั้นก็ไฟแล้วมันเปิดสวิตช์ตรงไหนอ่ะ ไม่ไฟแบบค่อยเข้าใจเย็นนะครับ ตรงนี้ครับ เอาผมเปิดก่อนครับ โอเค ค่อยสว่างขึ้นหน่อย โอเค เดี๋ยวผมพามาเอาดูชีวิตสมาชิกใหม่กัน แล้วก็น้องโดโด้นะครับ โดโด้เองใช่ไหม เดี๋ยวผมซูมเข้าไป นี่ผมเอาออกมาไม่ได้นะ เพราะว่ามัน เดี๋ยวมันจะบินหนี ซึ่งมันเพิ่งมาอยู่ได้ 3 วันเอง ตอนนี้เป็นตัวผู้ครับ เพื่อตัวเมียมันบินหนีแล้ว ดีดี้ สวัสดีคนดูหน่อย ดีดี้ สวัสดีคนดูหน่อย อย่าดื้อ เดี๋ยวครับ มันร่าเริงมาก มันจะบินหนีแน่ ถ้าผมออกมา เอาครับ แล้วนี่ก็คืออาหารมันแล้วก็น้ำ เดี๋ยวแค่นี้ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
นี่ประเทศอะไร ที่นี่ประเทศ Skibidi ว่าชปากิโม นี่มันเวลาของนกคุมลี โอริโอ กินและซิกมาใหญ่ คืนนั้นทำให้วิ่ง 24 ชั่วโมง เบียวมาหลายวัน เอากูเบียวบัตรตัดคำนกคุมลีไปจีบสาวสวยๆ ด้วยการมีใส่ทีวีมันจะมีแฟนชื่อ Skibidi สรุป Skibidi เป็นเจ้าของประเทศ นกคุมลีจึงร้องว่า